สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตปลาจ่อมกุ้งจ่อมของเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่รอบแรกเฮ็ดไปบ่พอเนาะค่ะ พี่น้องถามกันเข้ามาหลายค่ะ เบิดก่อน รอบสองมาอีกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องนี่ ผู้ใดบ่ทันได้ ผู้ใดที่สั่งจองไว้ก็พร้อมสิส่งละค่ะ ในมื้อสองมื้อนี่ล่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาแพ็คปลาจ่อมกุ้งจ่อมของเฮาค่ะพี่น้อง เบิ่ง กุ้งงามงาม อ้วนรั่วดีขนาดเลยค่ะ พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะ ก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ ปลาจ่อมของเฮาค่ะ ก็สิบรรจุลงกระปุกนี้เนาะค่ะ ก็สิซีลอ้อมอย่างดีเลยค่ะ สิส่งไปให้พี่น้องเนาะ บ่ให้รั่วบ่ให้ซึมค่ะ กระปุกนี้สิกระปุกละ 50 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง 50 บาทเด้อจ้ะ แต่ก็สิมีค่าส่งต่างหากเนาะค่ะ ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่สาวกรรณิกาให้ไว้ช่วงต้นคลิปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นปลาจ่อม ไอ้กุ้งจ่อมของเฮาเนาะค่ะ รอบนี้ก็สิหลายแน่ค่ะ ก็เพื่อพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันได้เนาะค่ะ ปลาจ่อมก็หลายเติบอยู่ค่ะ แต่นี่เฮาก็เทส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่เฮาสิกรอกบรรจุไปทีละหน่อยค่ะ พี่น้อง หลังจากที่เฮาแพ็คลงกระปุกเรียบร้อยนะคะ สาวกรรณิกาก็สินำมาซีลห่อถุงอย่างดีแล้วค่ะ ก่อนสิส่งให้พี่น้องเนาะ เพื่อบ่ให้กันรั่วซึมไหลค่ะ นี่ก็เป็นปลาจ่อมแล้วก็กุ้งจ่อมของเฮาค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ นี่ก็สิแพ็คอีกค่ะ ยังแพ็คบ่ทันหมดเด้อค่ะพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆก่อนเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิแพ็คลงกล่องแล้วก็เตรียมออกไปส่งให้พี่น้องเนาะค่ะ บ่เกินมื้อสองมื้อค่ะก็ฮอดเนาะ ไม่เกิน 1 ถึง 2 วันเนาะค่ะ ค่าส่งก็สิอยู่ประมาณ 60 บาทนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่าส่งต่อครั้งเนาะค่ะ แต่ถ้าหลายกระปุกแน่ก็อาจสิประมาณ 70 บาทจั่งซี้นะคะ ค่ะ พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะ ก็สั่งเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เด้อค่ะ ช่วงนี้มีทั้งหมด อันนี้มีทั้งหมด 50 กระปุกสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ในรอบนี้ของกุ้งจ่อมเนาะค่ะ กุ้งจ่อมวันรอบนี้มี 50 กระปุกสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปลาจ่อมก็สิมีอยู่ประมาณ 60 กว่ากระปุกถึง 70 เนาะค่ะ ปลาจ่อมนี่สิได้หลายกว่ากุ้งเนาะพี่น้อง อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องท่านใดที่รอรับอยู่ก็รอรับได้เลยเด้อค่ะ อัปเดตช่วงเช้าๆเนาะค่ะ บ่าวสุวิทย์บ่อยู่ สาวกรรณิกาก็แพ็คส่งผู้เดียวเนาะค่ะ ก็แพ็คส่งได้ทีละน้อยเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆ ลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆออเดอร์เด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนสาวกรรณิกาค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ